โอเคนะครับตอนนี้ผมให้แบ็คทำบั๊กที่ก้มอยู่ตลอดเวลาอีกครั้งแต่ว่าเราจะเปลี่ยนคอนเซปต์นะครับ เฮ้ย ได้แล้วแบ็คแบ็คแบ็คได้แล้วได้แล้วลองลองลองวิ่งลองวิ่งโชว์ดิ เออเออนี่ครับมันจะก้มอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะ ด้วยความที่ scope มันจะวิ่งไม่ได้นะตัวนี้มันคือบั๊กนะครับซึ่งจะ scope แล้วก็วิ่งได้แล้วก็ก้มอยู่ตลอดเวลานั่นเองลองเงยหน้าขึ้นได้ปะ
เงยหน้าขึ้น อะไรพี่
<laughs> ลองวิ่งดิลองวิ่งดิลองลองวิ่งดิ
แล้วแล้ววิ่งนะ
ลองลองเดิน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 ก่อนเดินก่อนเดินก่อน
วิ่ง
เดินเดินเดินก่อนเออเอ้ย
เดินเดิน
<laughs> ทำอะไรอ่ะ มองตรงยิบหาย
เออผมผมผมอยากวิ่งพี่ผมอยากวิ่งว่ะ
เอาวิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่อ่ะวิ่งนำก่อน
เฮ้ย
หน้าตั้งหน้าตั้งไปเลย หน้าตั้งยังไงเฟี้ยววะเฟี้ยววะ
เฮ้ย เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนวิ่งวิ่งเข้ามาวงก่อนอ่ะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
ถ้าวิ่งแบบใหม่
เออ <laughs> ปกติมันต้องใช้ปืนนะครับปกตินะมันต้องใช้ปืนในการเล็งแล้วก็เงยหน้านะครับมันถึงจะเป็นนะแต่นี้ไม่ได้เล็งนะครับ
พี่พี่พี่นอกวงพี่
ดูจากมุมหลังนะดู ดูจาก
นอกวงนอกวง
ดีดีดี มุมดี
แอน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 
แอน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  ลองเดินเข้ามาเดินเดินเดินมา
เฮ้ย จะวิ่งพี่จะวิ่งเข้าวงเข้าวงพี่เข้าวง
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอาบั๊กนี้นะครับ
เฮ เฮ เฮ
ไปให้พี่ไอดูนะแล้วก็พี่ตังดูว่าพี่ตังกับพี่ไอได้จะรู้สึกยังไง
เฮ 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 เฮ
เพื่อนคนเฟี้ยวคนเฟี้ยวเลยเดี๋ยวพี่ยืนดูกับผมเนี่ยยืนดูไอ้แบ็กกับผมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแหละ
โอเค
อ่ะให้มันทำรอแป๊บหนึ่งพี่ไอพี่ไอตั้งใจดูตั้งใจดูพี่พี่เออเอานะนะแบ็คแบ็คอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมเอาเลยเลย
อ่ะฮะ
ทำเลยทำเลย
พร้อม
อ่ะ
เอ้ยมันนึงพี่ผมตั้งในการปลุก
พี่ดูนะ ตั้งแต่บุกเฮียอะไรเนี่ยสัตว์มึงปิดนาฬิกาปลุกนิดนะไอ้สัตว์
มึงให้กูดูมันเต้นเนี่ยนะ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมดีเฮีย
อ่ะพร้อม
แต่มึงอะไม่พร้อมเมื่อกี้
กูยืนรอดูเลยเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยพี่
อะไรวะเนี่ย
เป็นไงพี่เป็นไงเออเออเออเดินเดินเดิน
ไอ้แม็กอะไรวะเนี่ย
เดิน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 
อะไรมึงเนี่ย
เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไง
ไอเนี่ยเฮ้ย ทำไมท่าเดินเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้
อะไรวะเนี่ย สัตว์เอ้ย
เฮ้ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เฟียวเฟียวพี่เฟียวปะเฟียวปะ
เออใช่แล้วมันทำไงอ่ะกูวิ่งไม่เห็นเป็นงั้นเลย
ว่าวก่อนว่าวก่อนว่าวก่อนว่าวว่าวว่าว
ว้าว
ว่าวว่าว
สุดยอดไปเลยครับ บาร์บี้ถูกใจสิ่งนี้
แบบนี้เดินเดินเดินดิเดินดิ เชิดอกเชิดอกอะเชิดอก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวเขาตายได้ไอ้เหี้ยมองทางด้วย
มองไม่ได้พี่ไม่เห็นแต่เมฆเนี่ย
แล้วมึงก็ให้แบ็กนำเนี่ยนะไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ยพอผมดูจอพี่อยู่พี่
เออเราต้องปกป้องมันดิพี่ยิงไม่ได้มึงยิงไม่ได้ใช่ไหมแบ็คกูคิดว่ายิงไม่ได้นะ
มันเห็นแต่ฟ้ามันจะยิงอะไรล่ะเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เอาเอางี้เอางี้
ยิงเมฆ
โอ้ย
เอางี้
เฮ้ยเฮ้ย
คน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 
เฮ้ยไปแล้ว
แบ็คแบ็ควิ่งวิ่งไป
ไหนไหนมันอยู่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 ไหน
แบ็คแบ็ค วิ่งไปเลยวิ่งวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยเออเออนั่นแหละแหละมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
<laughs>
สวัสดีสวัสดี
ตกเขาได้เยี่ยน่ะ
สวัสดีสวัสดี สวัสดี
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โดดโดดโดดเออเออ
ไหนไหนวะมันมันมันกล้าถือ
เฮ้ยหลัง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 
โอ้ย
เหรอพี่
หลังหลัง
โอ้ยล้าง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 
กันได้กันได้กันได้ไปไปไป
มันกล้าเหรอมันกล้าเหรอมันอยู่ไหน
พี่กันให้พี่กันให้
ไม่นะ
หลังหลังยิงหลังยิงหลังยิงต้นไม้ต้นไม้
กูจะตาย
อะไรวะ
อ้า
ฝากบอกอย่าปกป้องผม ไปแล้ว
อ้า
ผมไม่ได้
ตายไอ้เหี้ยตายตายยกแก๊ง
ตายกันหมด
อะไรทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไร
ทำไร
ไม่บอกเดี๋ยวมีอะไรให้ดูเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
น้ำตากูไหลเลยเมื่อกี้
อึ้งเลยอะอึ้งเลยอะเอาให้อึ้งเลยอะ
อึ้ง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 เดี๋ยวพี่จะได้เห็นแบบสิ่งที่แบบตื่นตาตื่นใจนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่ตังดูปกติก่อนนะแบบปกติเดี๋ยวแกจะไม่รู้เรื่องของเขาเว้ยแบ็คลองวิ่งปกติให้พี่ตังดูหน่อยอ่ะวิ่งปกตินะอ่าแบบนี้นะพี่นะ
ได้เลย อ่า
อ่าลองเดินลองเดินแบ็คลองเดิน
อู้ อู
ยังยังยังตัวนี้ให้ดู
้
ยังยังยัง
แบบปกติก่อนยังยังอ่าเดินเดินวิ่งวิ่งนะอ่าตัวเนี้ย
เอ
นี่คือปกตินะพี่นะเดี๋ยว
อ่าอ่า
พี่ เดี๋ยวพี่รอดูแบบไม่ปกติอ่ะเดี๋ยวรอก่อน อ่าพี่พี่พี่ตังมาดูใกล้พี่ตังพี่ตังมาดูใกล้อ่ามาดูใกล้นะ
ตังดู
แบ็คแบ็ค
อ่ะ
อ่าเริ่มเลยเริ่มเลยเออเริ่มเลยอ่าโอเคโอเค แบ็คเงยขึ้นเงยขึ้นเอ๊ะ ครับพี่
อ่ะ เป็นไง
อ่าตัวนี้ยังไม่พีคพอนะตัวนี้ยัง
อะไร
ตัวนี้ยังไม่พีคพอแต่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อไปแบ็ค
อืม
ขั้นต่อไป เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
อะไร มึงให้กูดูอะไร
นี่ไงนี่ไงพี่ไม่เห็นเหรอ
อ้าวอ้าวเฮ้ยวิ่งอย่างนี้ด้วยว่ะ
ก็นี่ไง
คนเงยหน้าแล้ววิ่งเนี่ยนะ
ใช่ไง
เอาพี่ทำได้ปะล่ะ
โอ้ สุดยอดไปเลยอู้
เอาพี่ทำดิอ่ะพี่ทำดิ
อ่ะเงยหน้าแล้ววิ่งอู้ อู้แปลกใหม่มาก สุดยอดทำได้ไงวะเย็ดเค
กูว่าแล้วพี่ตังไม่เข้าใจกูว่าแล้วพี่ลองสังเกตท่าวิ่งดีๆอ่ะ
อ่ะอะไรต่อก็เห็นแล้วเนี่ย
มันวิ่งแบบหน้าตั้งไงมันไม่มีแบบนี้ไง
อ๋อก็ใช่ไงหน้าตั้งไง สุดยอดเลยโอ้
<laughs> กูไม่ได้
ทำได้ไงวะ สุดยอดเลย
กู กูพี่ตังไม่เข้าใจเลย
อ่าอ่า
ผมว่ามันมันไม่หาแล้วนะ
มายืนข้างผมยืนข้างผมแล้วก็หันหน้าไปฝั่งสนามบาสอ่าโอเคโอเค
เพราะว่า
เกเกเก
อ่ะพี่สังเกตข้างหลังตัวเองไว้นะสังเกตตรงตรงถนนไว้อ่ะตรงตรงถนนอ่ะอ่า
อ่า ว้าว
<laughs>
ให้กูดูอะไร สุดยอดไปเลยอู้วิ่งตัวตรงอู้
อ่ะก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ